สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องนุ้งหนิงชวนขยันและขยับนะคะ วันนี้เราจะมาขยับแข้งขยับขากันตาม แม่เฒ่านะคะ เช้ามาแม่หนิงเขาจะ ทำกายบริหารบนเตียงที่นอนนะคะอ้าวเริ่มท่าที่หนึ่งทำตามแม่กันเลยค่ะ
แม่ตื่นนอนถึง แม่ตื่นนอนถึงแม่ก็ยกขา
อ้าวแม่ทำไปเลย
สอง สาม สี่
เพื่อนๆคนไหนสนใจหรือมีคุณพ่อคุณแม่ก็ ชวนขึ้นมาทำตามได้เลยนะคะ
ท่าที่สาม
ท่าที่สามนะคะท่าที่สาม โอ้ย
ทำให้น้องเนี่ย ตึงยกไม่เข้า
ยกไม่ได้
หายใจเข้าหายใจออก
อันนี้ช่วยเรื่องการหล่อลื่น
ช่วย ช่วย
เข่านะคะข้อเข่า
ล่อลื่น
ไม่น่าเราแม่
ยังทำมันร้อยครั้งไม่ร้อยกว่า
ฮะ แม่ทำได้หมดนะ
ครั้งที่ไม่ตัดเร็วที่เลย หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า
หายใจออกผ่อนคลาย
นั่งนี่เราสังเกต
โอ้ย สะโพก
อาจารย์ก็ให้ใจเข้าให้ใจออก ให้ใจเข้า
ค้างไว้
ที่นี่แม่ก็ทำ SKT อ่ะ
SKT คืออะไรเหรอ
สมาธิ SKT ให้ใจเข้าให้ใจออกให้ใจหนึ่ง ทำสาม ให้ใจออก ได้ไหมแต่ว่า ใจออกสบายสบาย ส
เดี๋ยวแม่จะแนะนำการทำ SKT นะคะ
มาธิ SKT
ของอาจารย์สมพรนะคะ แม่เขาก็เลยมาฝึกหัดตามอาจารย์
ทำไปนะไม่โรคไรโรคได้ไหม บอกว่าก็ให้ได้เป็นเช้า
SKT ช่วยรักษาโรคได้ค่ะ
โรค
แม่ทำเลยค่ะ ที่แม่ทำบ่อยๆ
แต่แม่
แชร์เพื่อนๆดู
โดยหนังทำก็ได้นอนทำก็ได้แต่นี่ถ้าเรานอนกันหรอกนับหนึ่งนับหายใจเข้าหายใจออกก่อนนะหายใจเข้านับ หนึ่งทีหายใจออกใจเข้าเป็นหนึ่งรอบ นับทำซ้ำที่รอบ
เอา
แต่นี่ข้าสิสักต้องนำรอบ
ค่ะ
หายใจออก
หายใจออกก่อนใช่ไหม
โอ้แต่อาจารย์สมพรแกเอามืออยู่ชี้ตั้งที่ปากให้เจ้า ให้รัวหลุมออกแต่ไม่ต้อง หลุมออกเอาหลุมออกให้รัวนิ้วชี้สัก หายใจเข้าลึกๆเลยอันเหมือนกันนู่นนี่ หายใจเข้าลึกๆเลยอันไว้จนสุดๆไว้จน เราจะหายใจออกทำข้าวออกจน ออกโอ้ย เอาออกจากปาก ออกข้าวหายใจเข้าลึกๆเดี๋ยวอันน่ะ ที่จะนำมาใช้เลย เราคนแก่ๆ เลือกกติดีๆมีทาว่านอะไรมีทาอันนี้หมดกระดิ่งรถเลย หายใจเข้าจะออกเหมือนกันแต่ว่ามีช่องห้างในบู ปลายนิ้วสัมผัสกันเหมือนที่เรา ทำ30 ครั้ง แต่เล็กๆทำ25 ครั้งก่อนกันได้ หายใจเข้าต่อไปหายใจออก อันไว้สุดๆไปหายใจออก ค่อยๆปล่อย หายใจเข้า
จบแล้วนะคะ วันนี้คลิปออกกำลังกายจากแม่เฒ่า
คนแก่ๆคนแก่ๆเอสสมาธิ
วัย 80 ค่ะ
SKT ต้านโรคหลายโรคโรคเบาหวานก็ได้ความดันก็ได้
รักษาโรคได้
หายหลายโรคหลายหลายโรค
แม่เขาก็เลย เอาคลิปวิธีการทำของอาจารย์เนี่ยค่ะ มาทำทุกวันนะคะ ตอนเช้าตอนที่ตื่นนอนมานะคะ
ทำไมไม่ต้องฉีดยาเลยนะนี่
แม่ก็จะทำบนเตียง
หมอนัดกับแบบไม่ไป ความดันไม่เป็นความดันสูงนะ ไฮโปไทรอยด์ หัวใจรั่วหัวใจโต หมอนัดให้กินยาไปแบบ ทำแบบนี้หาข้าวเอาเองเลยใช้กายบำบัด
โอเคนะคะ วันนี้คงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ผู้สูงวัย แบบแม่ของนุ้งหนิงนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะแม่ บ๊ายบายเพื่อนๆหนิงหน่อย
บ๊ายบายโชคดีโชคดี
<laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม่
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ